ทำไมถึงครองโสดมาได้จนถึงปัจจุบัน
ผมคิดว่ามันแต่ละคนคงไม่เหมือนกัน ของผมก็
ไม่มีสูตรสำเร็จใช่ชีวิตไม่ใช่อะไรที่เป็นสูตรสำเร็จ
ฮะ ของผมก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือของผมเนี่ย ในช่วงคือช่วงที่เราเรียนหนังสือจบเราทำงานใหม่ๆเนี่ย
ครับ
คือถ้าเราไม่มีตรงนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะเลยตรงนั้น
มันยากนะ ช่วงมุมมองแห่งรัก กลับเข้ามาสู่รายการชูรักชูรสนะครับช่วงนี้เป็นช่วงมุมมองแห่งรักมุมมองแห่งรักวันนี้เราจะมาสัมผัสกับวิสัยทัศน์ของนักการเมืองหนุ่มใหญ่ สูงยาวเข่าดีนะครับ <laughs> ที่บอกว่าวันนี้ไม่ได้มาเรื่องการเมืองแต่มาเรื่องการมุ้งโดยเฉพาะนี่
การมุ้งก็ไม่ใช่ค่ะคุณฮาร์ทเพราะว่าท่านนี้ไม่ได้อยู่มุ้งไหนทางการเมืองนะคะแล้วก็ยังไม่มีมุ้งส่วนตัวที่บ้านด้วย
อ้าวเหรอ ฮะ นักการเมืองไม่มีมุ้งและยังไม่มีมุ้งที่บ้านด้วยโอ้โหอย่างนี้ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่ามาชูรักชูรสกันเนี่ยนะคะเวทีนี้เราไม่คุยกันเรื่องการเมืองนะคะแต่เราจะลองมาถามเรื่องมุ้งส่วนตัวที่บ้านว่าจะกางกันเมื่อไหร่ดีไหมคะคุณฮาร์ท
ครับ โอ้โหแบบนี้เป็นภารกิจโดยตรงของรายการของเรานะครับเรียกว่าไปเจาะลึกข้อมูลแบบไม่มีหลักฐานหรือใบเสร็จนะฮะพบกับคุณองอาจ คล้ามไพบูลย์ครับสสกรุงเทพมหานครและผู้อำนวยการสมาคมบ้านเยาวชนแห่งประเทศไทย
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
พี่องอาจ
ครับสวัสดีครับคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับนะฮะวันนี้เล่นแบบว่ามาอภิปรายกันแบบอย่างไม่เป็นทางการแล้วก็ไม่ต้องการใบเสร็จ
หมอ
<laughs> นะครับ
คงต้องเปิดคำถามแรกเลยนะคะเพราะได้ทราบมาว่าจริงๆในเชิงจิตวิทยาเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับช่วงวัยรุ่นนะคะแล้วเราก็รู้กันว่าฐานความคิดหลายอย่างเนี่ยจะเกิดในช่วงของวัยรุ่นแต่คุณองอาจเนี่ยไปใช้ชีวิตช่วงวัยรุ่นอยู่ในต่างประเทศ
ได้เลยครับหมอต้อ ครับ ครับ
เราก็คงอยากจะรู้กันว่าในช่วงวัยรุ่นตอนนั้นกับการใช้ชีวิตในต่างประเทศเนี่ยวิธีคิดหรือความคิดอะไรบ้างที่มันได้จากมุมมองในต่างประเทศนะคะดีหรือไม่ดียังไงคงจะต้องถามจากคุณองอาจนะคะ
ไปประเทศไหนมาครับคุณองอาจครับ
สวีเดนฮะ
อายุเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ประมาณ15
โอ้โห
15 16 17
กำลังนะโอ้โห
อยู่หลายปีไหมคะ
ก็หลายปีฮะ
หลายปีเหมือนกัน
แต่ช่วงที่ ผมคิดว่าสิ่งที่เราได้ช่วงที่อยู่ก็คือ ถ้าเรามองตอนนี้นะฮะแต่ตอนที่อยู่มันคงไม่ได้คิดอะไรเท่าไหร่
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันก็คิดอะไรไม่ออก แต่ว่าถ้ามองตอนนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราได้คือ
เด็กๆอ่ะเด็กๆ
เราได้เรื่องของการความเป็นตัวของตัวเอง นะครับแล้วเรื่องที่สองคือเรื่องของการช่วยตัวเองอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าได้มากก็คือเรื่องของความเคารพในสิทธิของผู้อื่น เคารพในสิทธิซึ่งตอนหลังเนี่ยในรัฐธรรมนูญเอามาใช้คำว่า สิทธิของความเป็นมนุษย์
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ที่ผมคิดว่ามันติดมาผมมาจนทั้งทุกวันนี้จากตรงนั้น
มันเป็นไงคะเวลาเราฟังสิทธิความเป็นมนุษย์หลายท่านอาจจะยัง ถ้า
ผมคิดว่ามันความหมายมันจะอยู่ตรงที่ว่าในมนุษย์เราเนี่ยทุกคนจะ มีสิทธิของนะฮะ สิทธิเสรีภาพเนี่ยซึ่ง เวลาเราอยู่ในบรรยากาศนั้นในสังคมนั้นเนี่ยเขาจะเคารพสิทธิของความเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกัน
ทราบว่าประเทศทางแถบสแกนดิเนเวียก็จะขึ้นชื่อมากเรื่องการดูแลเด็กเรื่องการดูแลเยาวชนในสังคมของเขาอะนะคะไม่ทราบไปเห็นอะไรดีๆมา
ครับ
นี่อยากถามนี่อยากถาม
บ้างไหมคะ
ผมคิดว่าเขา
ไปเรียนอะไรไปทำอะไรกัน
สิ่งดีของเขาคือเขาเป็นมีกระบวนการเรียนรู้ที่ไม่มีเฉพาะในห้องเรียน
อ๋อเหรอฮะ
นะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเขาไปศึกษาเรื่องของเพศศึกษากัน
ค่ะ
อืม
ในศูนย์เยาวชน
อืม
นะครับเช่นตอนเย็นๆเนี่ยเขาก็จะมีเป็นคลาสเป็นคอร์สซึ่งพ่อแม่ก็จะสนับสนุนให้ลูกมา
โอ้โหอย่าง
อืม
นะครับ
นั้นเลยนะฮะ
มาผม ถ้านึกย้อนไปผมคิดว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นคลาสที่ว่าคุณมานั่งในชั้นเรียนเป็นตับไปอย่างเงี้ยนะฮะหน้ากระดานเรียงหนึ่งแล้วก็มีครูมาอธิบายคุณว่าอะไร
ไม่ใช่เป็นแบบไหน
มันไม่ใช่ คือก็เหมือนเรามานั่งคุยกันอย่างเงี้ย
อ่อนล้อมวงคุยกันอ๋อ
นะฮะ นั่งคุยกันนะครับ นั่งคุยกันแล้วก็จะมี แต่ว่าคุณก็ต้องมาแจ้งความจำนงก่อนนะฮะว่าคุณจะมาไม่ใช่คุณอยากมาก็มาคุณอยากไปก็ไปไม่ใช่
ว่าอยากมา
อ๋อ
นะครับโอเค
อือฮึ
แต่ว่าในของเขาเนี่ยในชุมชนหนึ่งเนี่ย เขาก็จะรู้ว่าจะมี เด็กอยู่ในวัยไหนกี่คนเยาววัยรุ่นวัยไหนใครเขาจะรู้
อืม
ครับ
ค่ะ
นั่นเขาก็จะมีกลุ่มเป้าหมาย นะครับถ้าเราเป็นกลุ่มเป้าหมายเขาก็จะ
อืม
มาเสนอ นะ
อืม
อืม
ครับแต่เขาไม่ได้บังคับนะฮะ
มา
ถ้า
อืม
เป็น
เราสนใจเราก็ไป
ค่ะ
แล้วก็มี
ซึ่งส่วนมากคนก็สนใจ
อะไรที่ทำให้คุณองอาจสนใจแล้วก็ปัจจุบันนี้กลับมาร่วมกิจกรรมไม่ใช่ปัจจุบันคุณองอาจทำมานานแล้วท่านที่ทราบนะ
ค่ะ
กิจกรรมเกี่ยวกับเยาวชนอะไรครับคุณ
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าสมัยที่ผม เด็กๆเนี่ยตั้งแต่บ้านเรายังมีศาลาวันเด็กมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเป็นที่ทำกิจกรรมสมัยก่อนเนี่ยนะครับในสนามเสือป่าเด็กสมัยนี้คงไม่รู้จักแล้ว
ครับ อืม ผมไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว แล้วตอนหลังก็จะมีสมัยก่อนกิจกรรมเยาวชนเราจะมีน้อย
อืม
ค่ะ
ต้องยอมรับว่ามีน้อยไม่เหมือนสมัยนี้นะคนละเรื่องเลยนะฮะ
ใช่ใช่
สมัยนี้มันโอ้โหเยอะมากสมัยก่อนนี่ไม่มีพวกเราเนี่ยต้องไปสาะแสวงหา
จริง
พอเราไปสาะแสวงหาได้เนี่ยจากการที่เราเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งเคยไปเข้าค่ายเคยไปร่วมกิจกรรมทำอะไรเรารู้สึกว่าเราได้ประโยชน์
อืม
นะครับเมื่อเรามีโอกาส เติบโตขึ้นเราก็คิดว่าสิ่งที่เราเคยได้ประโยชน์เนี่ย นะครับเราก็อยากจะให้คนอื่นได้ประโยชน์บ้าง
โอ้
ก็เลยมาคิดทำกิจกรรมอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทำค่ายทำ ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กหลายระดับ
ครับอาจารย์
คุณอาจยังต้องเรียกว่ามีชื่อเสียงอันหนึ่งคือเรื่องของการเป็นนักจัดรายการวิทยุเรื่องครอบครัว
ครับ
เปิดสายให้คำปรึกษาครอบครัวนะคะ
ครับครับครับ
ในขณะที่ยังเป็นหนุ่มโสดแล้วก็ให้คำปรึกษากับชีวิตการดูแลลูกชีวิตในครอบครัวอะไรไปด้วยแล้วก็
แต่ตัวเองกลับเป็นโสด
<laughs> แล้วทำได้ยังไงคะตรงนี้หรือว่ามีมุมมองอะไรบ้างคะสำหรับพ่อแม่กับการอยู่กับลูกวัยรุ่นเนี่ยค่ะเท่าที่ประสบการณ์
เออ
ผมคิดว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นสูตรสำเร็จ
จากตรงนี้ค่ะ อืม
นะครับ จะเรียนจิตวิทยามาเรียนอะไรมาเนี่ยมันก็จะเป็นบล็อกของมันตามที่คุณเรียนมา แต่ทุกอย่างต้องมาปรับใช้แต่แน่นอนคนที่เรียนมาเขาก็มีหลัก
อืม
มีพื้นมีอะไรต่ออะไรใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ผมคิดว่า สิ่งที่คนไปเรียนมาเนี่ยมันก็เกิดจากประสบการณ์ ของอาจารย์ของนักคิด
ที่เขาสอนคุณอีกที
ที่เขาสอนกันมารวบรวมมาแล้วมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะคราวนี้ในส่วนของผมที่ผมทำได้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าหนึ่งผมมีความหนึ่งผมคลุกคลีมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ผมก็ยังคลุกคลีอยู่ทุกวันนี้ผมยังไปเข้าค่ายกับเด็กนะ
อือฮ
ฮะ
ึ
ค่ายจะไปต่างประเทศหรือจะไปผมก็ไปกินนอนอยู่กับเด็กผมก็แบกเป้ นะฮะผมก็นุ่งกางเกงยีนใส่รองเท้าแตะทำอะไรเหมือน
เหมือนเด็กๆ
ทุกอย่างงั้นเมื่อเราทำตัวเหมือนเขาเราก็จะรู้จักเขา นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วรวมทั้งนอกจากเราแต่พอเราโตขึ้นเนี่ยเราจะที่ผมไปนะเพราะว่า ในค่ายหนึ่งบางทีมันมีเด็กบางคนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลง ครูที่เขาครอบค่ายเขาจะบอกผมจะไปตอนปิดค่ายส่วนมากเขาจะ
อืม
อืม
บอกว่า คุณงานถ้าจะมีเด็ก 2-3 คนนะเราก็จะมีกลุ่มเป้าหมายเด็กพวกนี้เนี่ยจะมีปัญหานิดหน่อยอย่างนั้นนี้ ผมรู้ผมก็จะเข้าไปแก้ไขเขาโดยที่เขาไม่รู้สึกตัว
อ๋อ อ่า
อา
นะฮะ เขาก็จะผสมกลมกลืนไปเขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ย
ครับ
แต่ตอนหลังจากนั้นเขาจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
อืม
แต่ถ้าเราใช้วิธีไปเรารู้ว่าเขามีปัญหาเราเรียกมานี่ทำไมเธอมีปัญหาอย่างนี้ ก็แก้ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
ใช่มันก็จะเป็นปัญหาเ
อืม
โอ้โห
พราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำได้เพราะว่าหนึ่งประสบการณ์
ครับ
ค่ะ
สองก็โอเคหนังสือหนังหาก็อ่านบ้างแต่ผมคิดว่าตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นหลัก
อืม อืม
นะฮะก็อ่านประสบการณ์แล้วก็การพูดคุยแลกเปลี่ยนจึงถ้าตอนทำวิทยุเนี่ยจะมีคนคุยกับผมเยอะ
อืม
อือฮึ
ผมไปต่างประเทศไปที่ไหนตอนไหนจะมีคนคุยเยอะเพราะรู้ว่าเราทำอะไรใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมก็ยังเขียนอยู่ในเป็นคอลัมนิสต์เขียนในเรื่องนี้ในหนังสือพิมพ์รายวันฉบับหนึ่งทุกวันอาทิตย์นะฮะ
ผมสงสัยคุณองอาจนี่เป็น คนหนุ่มนะฮะหน้าตาดีบุคลิกดีสูง
สถานภาพทางสังคมก็
เยี่ยม
เยี่ยม เป็นที่
ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตบ้างเลยเหรอ
เป็นที่หมายปองเลยล่ะค่ะ
ผมก็สงสัยตัวเองเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนใครสงสัยใครกันเดี๋ยว
<laughs> ต้องบอกว่าเป็นที่หมายปอง
เอางี้ทำไมถึงครองโสดมาได้จนถึงปัจจุบัน
มันผมคิดว่ามันแต่ละคนคงไม่เหมือนกัน ของผมก็
ไม่มีสูตรสำเร็จใช่ชีวิตไม่ใช่อะไรที่เป็นสูตรสำเร็จ
ของผมก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือของผมเนี่ย
อือฮึ
ในช่วงคือช่วงที่เราเรียนหนังสือจบเราทำงานใหม่ๆเนี่ย
ครับ
คือถ้าเราไม่มีตรงนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะเลยตรงนั้นไป
มันยากนะ
มันจะเลยไปฮะ
อืมอืม
คือถ้ามีตรงนั้นซะมันก็หมดเรื่องไปใช่
อันนี้จริง ใช่
ค่ะ
ไหมฮะ
ใช่
พอไม่มีตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนั้นแหละที่ทำให้พอเลยมาปุ๊บเนี่ยพอคุณเริ่มทำงานที่จะเริ่มเป็นคนกลางๆ
มันจะยาก
อือ
คือคุณเป็นเด็กไปเลยก็จะมีง่ายขึ้น
อืม
หรือถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ไปเลยเนี่ยก็จะง่ายขึ้นทำไมผมถึงบอกเวลาคุณมามีความรับผิดชอบกลางๆเนี่ยคือว่า คุณจะต้อง ดูแลทั้งคนที่เป็นผู้ใหญ่ดูแลทั้งลูกน้อง
อ๋อเป็นเขาเรียก middle manager อะไรโอ้ตรงนี้
อืมอื มอือฮึ
อะไรตรง
มันจะยากอ๋อ
ค่ะ
นี้เนี่ยมันจะยากเพราะว่าคุณจะต้องจัดสรรเวลาให้ดี
อ๋อ อ๋อ
นั่นประการที่หนึ่ง
ครับ
การที่สองเนี่ยเนื่องจากผมมีกิจกรรมอื่นเยอะมาก
อืม
นะฮะ ธุรกิจก็มีบ้างกิจงานเด็กเยาวชนก็มีงานการเมืองผมชอบอ่านหนังสือเขียนหนังสืออีก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในแต่ละวันตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งถึงนอนเนี่ยมันจะมีนัดหมายตลอด
อืม
จนกระทั่งเช้าจนกระทั่งถึงเย็น
อื
นะครับ
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน
เข้าใจแล้ว
ไอช่องว่างที่จะไป ไปใช้เวลากับใครเนี่ย และโดยเฉพาะยิ่งช่วงถ้ามาเป็นผู้แทนมาเป็นการเมืองเนี่ย ยกตัวอย่าง4 ปีที่ผ่านมาเราต้องจัด priority ของเราใช่ไหมอันไหนก่อนหลัง
ครับ
ในช่วง4 ปีที่ผ่านมาผมลำดับงานแรกของผมก็คือเรื่องงานประจำเลยคืองานการเมือง ส่วนเรื่องที่ ผู้จะไปนัดคุยกับผู้หญิงหรือไปคุยอะไรกับใครเนี่ยก็แล้วแต่
ครับ
นะครับถ้าผมมีงาน ลำดับต้นผมมาก่อนคืองานการเมืองเนี่ยนัดผู้หญิงไว้ผมก็เลิกนัดเลย ผมต้องมานี้ก่อน
โอ้โหงานมาก่อนนี่ไงเขาบอก
โอ้โห
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ทำให้เกิดปัญหา
คุณองอาจพูดเข้าน่าเข้าใจนะบอกตอนถ้าเด็กมากเนี่ยโอกาสมีแฟนย่อมสูงผู้ใหญ่มากก็มีได้แต่นี้อยู่กลางๆสงสัยจะไปมีเมียตอนเป็นรัฐมนตรีไง
เหมือน
<laughs>
จะมีเมียตอนมีรัฐมนตรี
<laughs> เหมือนรัฐมนตรีอีกหลายท่าน
เอางี้เดี๋ยว
<laughs> ตอนนี้ถือว่าเป็นแต่งกับงานแล้วคะฟังแล้วเหมือนกับ
ไม่
คืออยู่กับงานไปแล้ว
ที่ผมอยากถามคุณองอาจคืออย่างนี้ถามเป็นภาษาอังกฤษ
ฮะ
Are you seeing someone มีใครรู้ใจคบกันอยู่หรือเปล่า
<laughs> ถ้าถามว่าถึงขนาดนี้จริงๆเนี่ยยังไม่มีนะ
ยังไม่มีนะ
ครับแต่ถามว่าที่ผ่านมาเคยไหมก็เคยมี
เคยอ๋อ
นะครับก็เคยมีแต่บางครั้งมันก็มี
ปัญหาเรื่องเวลาหรือเปล่าเวลาไม่ชงกัน
ผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องสำคัญ
เพราะ
ใช่ไหม
เป็นเรื่องสำคัญ
ว่าอย่างที่คุณองอาจว่าถ้านึกถึงถ้าเป็นผู้หญิงนะคะเพราะว่าถ้าเรื่องงานสำคัญต้องเลิกนัดทางนี้คงหาผู้หญิงเข้าใจยากเนาะ
โอ้โหผู้หญิงนี่
ผมเคยรู้จักผู้หญิงบางคนก็รู้จักกันเสาร์อาทิตย์เขาก็อยากให้เราพาไปเที่ยวหรือไปเที่ยวกัน
แน่นอน แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ไหม ผมก็แนะนำเขาบอกว่าเอาเธอก็ไป ถ้าไปเที่ยวไม่ได้ก็เธอก็ไปเรียนทำไอ้นู่นนี่ถักนิตติ้นทำอะไรต่ออะไร เนี่ยวันหนึ่งพอผมบอกเขาอย่างนี้ก็บอกก็เรียนมาจนหมดแล้วไม่รู้จะเรียนอะไร
เรียนจนกระทั่งเป็นแฟนกับครูไปแล้ว
ยกตัวอย่างอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ผมเข้าใจ
ซึ่งเราก็เข้าใจเขา
ค่ะ
แต่เราจะไปเรียกร้องให้เขาเข้าใจเราเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่อง
ยาก
อืม
อ๋อนี่
แต่ไม่ใช่หมายว่าทุกคนเป็นอย่างผมนะฮะนี่
ครับ
ค่ะ
มันเฉพาะ
ผมเข้าใจเฉพาะ
กรณีนี้
ครับครับ
สุดท้ายนี้คุณองอาจอยากจะมีข้อคิดอะไรที่ฝากให้กับพวกเราในเรื่องของเด็กและเยาวชนสำหรับ ในบ้านเราไหมคะ
ผมคิดว่าเรามักจะพูดถึงปัญหาเด็กและเยาวชนเยอะ
ครับ
แต่ผมอยากจะบอกว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยเขาไม่มีปัญหาเท่าไหร่หรอก
อืม
นะฮะผมคิดว่าคนที่มีปัญหามากคือพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ นะฮะ
ต้อง
คือความเป็นเด็กความเป็นเยาวชนเนี่ยผมคิดว่า เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรมากคือโดยคนส่วนมากนะครับ
ครับ
เด็กเยาวชนส่วนมากผมคิดว่าเป็นคนดีไม่มีปัญหาอะไรมาก
อืม
แต่ปัญหาเริ่มต้นตรงที่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
นะฮะ
โดยเฉพาะยิ่งประเทศเรานี่ปกครองโดยผู้ใหญ่ซะเป็นส่วนใหญ่และผู้ใหญ่ที่บางครั้งไม่ค่อยฟังเสียงเด็กด้วยเนาะ
ครับ หรือแม้แต่รวมทั้งพ่อแม่ที่มี
อืม
ค่ะ
นะครับ
ผมคิดว่าผมฝากให้คิดแล้วกัน
อืม
นะครับเพราะถ้าอธิบายมันจะยาวมาก
<laughs> คมคายทีเดียวนะครับต้องขอขอบคุณคุณองอาจเป็นอย่าง
ค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
สูงนะครับ
ค่ะวันนี้
ขอบคุณครับ
คุณองอาจ คล้ามไพบูลย์นะครับสสกรุงเทพมหานครสูงยาวเข่าดีรูปหล่ออีกต่างหาก <laughs> เอาละครับช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับชูรักชูรสกันต่อในช่วงต่อไปหลังโฆษณาครับ
Mambo number 5.